โลโล สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ มาอยู่ในเกม MudRunner นะครับ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะครับ วันนี้ก็ไปเจอ mod Volvo เอ สี่ ศูนย์ จี นะครับ เป็นรถ น่าจะคนพวกบรรทุกอยู่เมืองแหละ วันนี้เดี๋ยวจะพาไป บรรทุกงานสักงานนะครับ โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ เราไปกันเลยดีกว่า อ่า ต้องเอาดำลงก่อนนะครับ ตัวไหนอ่ะ อ๋อ spacebar นะครับ อันนี้ก็ ไปครับผมขึ้นเบรกมือนะครับ อันนี้ผมเล่นเกียร์แบบเกียร์ manual นะครับ เดี๋ยวเราเปิด diff lock กันเลย จะไม่ติดนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดดู map แป๊บหนึ่ง อันนี้ปั๊มน้ำมัน อันนี้ log station นี่ต้องขนมากะลาตรงนี้นะครับ ที่ขนไม้อยู่ไหนเนี่ย ที่ขนไม้ ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวครับไปดู กันก่อนแล้วกัน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปครับ เสียงรถ โอ้โห เสียงรถเพราะมากครับ Volvo คันนี้ ไปครับ หนึ่งบวก โล โลสองหรือเปล่าเขาเรียกอะ ถูกเรียกผิดก็ขออภัยนะครับ รถขนไอเนี่ยต้องวิ่งตามป่านะครับ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย ไปครับ ตอนนี้ก็ วิ่งยาวๆนะครับ เราจะวิ่งไปที่แมป เอ้ยไม่ใช่แมปเลย วิ่งไปดูจุดนั้นนะครับว่ามัน จุด log station น่าจะที่ขึ้นใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ใกล้ถึงอย่างเดียว เอาผมมาผิดทาง ต้องเลี้ยวกลับเพื่อไปเลี้ยวตรงนั้นดีกว่าเนี่ย โอเค <laughs> โอเคครับ เราต้องเลี้ยวจุดนี้นะครับ เมื่อกี้เลย เลยโค้งนิดหนึ่งครับเมื่อกี้ ไปเลย ไปดูจุดนี้ครับว่ามันคืออะไร ผมไม่ได้เล่นนานผมจำไม่ได้เหมือนกัน อ่า น่าจะจุดขึ้นไม้นะครับ Log Station โอเค มาถูกแล้วครับ มาถูกแล้ว ไอ้ตรงนั้นจะเป็นคีบขึ้นเองนะครับ ตรงที่เป็นรูปไม้อะ โอ้โห จม จม โอเค เดี๋ยวเรา ไปตรงไหนได้ โอเค สี่ point นะครับ เป็นแร่นะครับ โอเค ดูแมป เราจะมาปลดล็อกกระลาดตรงนี้นะครับ เนี่ย มาตามเส้นทางตรงนี้เลย ผมขอมาร์คเส้นทางก่อน โอเค ไปกันเลยครับ จะรอดหรือเปล่าครับ โอ้โห อย่างหนักครับผม น้ำมันตอนนี้ก็ เก้าลิตร โอ้โห สิบเอ็ด ลิตรต่อนาที โอ้โห น้ำมันเรามี หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตรนะครับ เต็มถัง สามร้อยหกสิบ ลิตรนะครับ มีครึ่งถังตอนเนี้ย เดี๋ยวลองขึ้นเกียร์สองดูนะครับ จะรอดหรือเปล่า อ่า ไปได้ครับ ไปได้ โอ้ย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  เดี๋ยว damage ขึ้น ไม่ได้ ไม่ได้ ต้อง ต้อง save save รถหน่อยนะครับ โอเค ผ่านพ้นมาได้ครับ ตรงนั้น โอ้โห มัน มัน มันไถลไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย ต้องได้บังคับตลอดเลย รถมันจะโยกซ้ายโยกขวา แล้วก็ไถลซ้ายไถลขวาเรื่อยๆนะครับ มันรถมันหนัก ทั้งมันไม่ได้เลี้ยวแบบไอ้นั่นด้วย โอ้โห ด้านข้างนี่เป็นน้ำนะครับ โอ้ย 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 จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ข้างหน้าอย่าบอกนะ โอเคครับ เนี่ย บีบแตรสักหน่อย โอ้โห แถวนี้โคลน โคลนลึกครับ ดูรถเราดิ โอ้โห เป็นรอยหมดเลยครับ ไปครับไป จะถึงที่หมายไหมเนี่ย โอ้โห ดูระบบช่วงล่าง อันนี้จะขับเคลื่อนได้ทั้งหมดหกล้อนะครับ เพราะว่า diff lock มันเปิด เอ้ย ไม่ใช่ ไม่มี all wheel มีแค่ diff lock all wheel ไม่มีอันเนี้ย มี diff lock ไปก็พอกันตายได้อยู่ครับ พอลงน้ำอีกนะครับผม ลุยน้ำลุยโคลน แบบนี้จะโหดๆหน่อยนะครับ ไปครับผม ใกล้จะถึงหรือยังเนี่ย โอ้โห ข้างหน้า จะโหดไปไหมเนี่ย ลุยโคลนแล้วยังมาลุยน้ำอีกเลยเนี่ย ลึกไหมเนี่ย โอเค น่าจะไปได้ น่าจะไปเยอะ น่าจะไปเยอะ ไปครับ ตอนนี้ก็ น้ำมันเหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลิตรนะครับ ตอนเนี้ย ไปครับ ไปยาวๆ เดี๋ยวผมลองเข้า เกียร์ สโลว์ เกียร์หนึ่ง speed ครับ เกียร์หนึ่ง speed ลุยตรงนี้ดูสิ รอดไหมเนี่ย เอาเนาะ โอ้โห โอ้โห เกือบมิดล้อนะครับ เฮ้ย มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว อ่าฮะ โอเคครับ โอเค มาถึงจุดหมายแล้วครับ ฮะ กลาด กลาดใจนี้ไม่ได้อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการ ที่ วิ่งงานมาแล้วลงงานไม่ได้นะครับ <laughs> ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง JOKER Channel ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้ผมกับเจ้า Volvo เอ สี่ศูนย์ จี คันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ อี พี หน้า part หน้านะครับ ว่าจะมี mod อะไรมารีวิว ให้ชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม